ป้าอีหนึ่งไม่หายใจออกจะมาซิบแตกปูบนเนื้อมันหันทุกทางเลย
สวัสดีครับ พี่น้องชาวเพจนักล่าแดนอีสานครับวันนี้ผมพามา
คิดว่าขี่ตีแฟนเนี่ย
ช่วงโควิดช่วงโควิด
จังหวัดขอนแก่นครับอำเภอเวียงน้อย
วีก็วีโพดละ
แล่นตาซีตาสวดไม่ยังกระสองไม่ไงเนี่ย
มื้อนี้งานอุปสมบทครับ
เอา
มีมหรสพงานยิ่งใหญ่ครับมื้อนี้มีระเบียบวาทศิลป์ครับมื้อนี้ก็
สิมาซอยงานบวชแฟน
เออ โอ้ยบวชไผก่อน
เข้ามาอยู่ในช่วงเป็นคือจะเป็นตลกนะครับเนี่ยเป็นตลกของระเบียบ
แฟนใส่เดี๋ยวนี้
จะงานนิ้วเดินเนาะ
วาทศิลป์เอา
เอา
เบิ่งไปน้ำกันพี่น้อง
เขาว่ามักผู้เฒ่าดอก
ว่ามาพูดเถ่าจังใด
ไม่ยัง
บัดทักบอลเพื่อนในติ๊กตอกคือคุณจังสั่นคุณจังสี่แท้
ว่าเป็นโรคติปะเนี่ยเจ้าอ่ะ
ยาย ฮะ
ว่าเป็นเจ้าเป็นโรคติ
โรคหยัง
โรคมะละเนาะ ไม่เจ้าเป็นโรคมโนติ
แม่นางสั่นดอกแม่ที่มาหาหมองเที่ยวสิเลยล่ะ
มาหาหมองเที่ยว
เออปีกายนี่ไปเที่ยวอุบลบุตรเฮียเทียน
เว้าเลี้ยงเที่ยวเลี้ยงมวนกับแม่ยี่ดอกออกบ้านนี่นักร้องแต่ละคนเขาร้องเพลงเป็นมุ้เจ้าออกมาซึ้งสิติร้องเพลงก็เป็นติ
โอ้ยภาษาลอกเพลงคือซื้อหมูเมแห้งนั่นตัวติดตามเพิ่นเหมือดอยู่ในติ๊กตอกด้วยนี่แม่เบิ้งไปเหมือนเอาโลดเรียนฮอตติ๊กตอกมาเฮาสองคนน่ะแม่เนี่ย
ติ๊กตอกรู้จักว่าเพลงดังในติ๊กตอกอ่ะ
พูดจ้า
เพลงหยังล่ะร้องให้ฟังได้เป็นหยัง
ฟังอยู่ตี
ฟังแล้วเนาะอยากรู้ได้เจ้ารู้จักแท้เล่นแท้ว่าผู้เฒ่ารุ่นเล่นติ๊กตอกเนี่ย
เอากันแม่ลองขึ้นระเบียบสิได้งานจักเทียตี
วางสั่น
ฮะ
วางสั่น
แม่เสียงดี
โอ้ยมาคุยกันเนาะขอฟังจากหน่อยในเพลงในติ๊กตอกมาดังๆ
เอาสู้เท่าสู้เท่ามกรากุมภามีนา เมษา
โอ้ย มันเป็นเด็กหน่อยอยู่โรงเรียนเลยนะเนี่ย การร้องเพลงนี่ในติ๊กต็อกเขาร้องแบบจัดจ้านเสียงแบบเซ็กซี่เซ็กซี่แต่ตอนนั้นจะมาหลอกข้างงานจังไหน
โอ้ ร้องแบบเซ็กซี่
เออ
เอาไม่สนะ
โอ้ยเนาะ
มกรากุมภามีนามีนาเมษา สิงหากันยาตุลาธันวามกรา
เฮ้ย เลี้ยงเดียนถือบ่ได้เนี่ย
ฮะ
เลี้ยงเดียนถือบ่
โทษลาบ้านแม่บ่มีปฏิทิน มึงอย่าว่าปฏิทินเป็นหยัง
โอ้ย มึงจบป .6 พากันไปเที่ยวงานอย่างก่อนว่า
เอาปีกายไปเที่ยวอุบลปีนี้แล้วมาสิมาเที่ยวบุญบั้งไฟยโสธร
โอ้ยอย่าไปเที่ยวเอาบังไฟอย่างไรช่วงนี้บุญมหาชาติที่บ้านเฮาอ่ะ
เอามาหาจากกระซังแม่อยากเบิ้งก็ต้องเฮ็ดให้แม่เบิ้งหั่นแหล้วเนาะ
โอ้ยอย่าไปเที่ยวบุญบังไฟแต่มาบอกเรื่องบุญบังไฟยะผมก็คือพ่อคือพ่อเพลงนั้นไปยโสก็ได้
จ้า คือพ่ออีหยังอีกล่ะ
โอ้ยผู้ใดบ่มีหูจักก่อนล่ำดังจากจินตลาพูดลา
โอ้เพลงอีจีนนี่ดังสุดเพลงเด้
โอ้ย จะอีเถอะโว้ยเนาะคุณจินตลาซะเอา
เอิ้นคุณจังไหนอยู่วงเฮากับผู้ใดดังๆเขาเอิ้นบอกเอิ้นอีเหมือนอะไร
เออเอาตามใจเจ้าเถอะนะบังไฟโกยโสธร
โอ้เพลงนี้
เคยได้ยินบ่
อยากฟังอีกตี
เป้าได้บ่ร้องได้บ่เจ้าเนี่ย
เอาร้องได้แล้วเนาะ
เอาพี่น้องฟังเบิ่งผู้เฒ่าสิว่าเพลงนี้ได้บ่
ยโส ธร บั้งไฟก่อ เบื้องแตกบอหวานไร
เดี๋ยวหวานยังเกาะ
หวานอร่อยน่ะล่ะ
เป็นยังกันมาให้มันครบอ่ะ
เอาว่าครบไปได้เขาเป็นหมอลำเขาต้องดัดลีด
เอาต่ออีกสักเอา
เบื้องแตกบอ หวานไร และบ้านคนกาบังเรียบร้อยสกิปโก้ เด้อจ้า
เอาละ มันละขี่ย้อนแล้วตีไปว่าด้วยแท้
เพราะนั่นล่ะกูย่าผู้ชายเก่งมากกูย่าผู้ชาย
มาบุญบังไฟมันมีแต่แนวมวนๆอยากเบิ่งอย่างแน่ในขบวนบุญบังไฟ
อันแนวแม่อยากเบิ้งสองคนเหมารถมาไกลๆนี่แม่อยากเบิ้งอันนั้นแม่ลามุกเขาดึงเสียกันเด้ากันมา
เดึงเสียกอันทั้งลิงทั้งไม่น่ะนะ
เออนั่นแหละ
โอ้มูลลิงมันเดากันเงียบๆน่ะ
เออ
นางถ่ายยี่นี่ข้าวหนึ่ง
เอานี่อยู่ติดตีนี่
เดี๋ยวมาสักครู่ใหญ่นางถ่ายข้าวเดียวลาลาโนนโนน
ถ้าพี่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า
มาล่ะมา
ถ้าหากนงเยา ใส่เหล้าหลวงพี่กสิถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน
เดี๋ยวก่อนสิถอนเบิ้งลูกสก่อนเรื่องลูกหรือเต่าหรือเมียหรือหลานหรือผู้ใด
คุณแม็กคุณแม็ก
ขา
มาเอาเงินจากก้อนเนี่ย
ไผล่ะ
จะเอาแบบแบงค์หรือแบบเหรียญ
ค่อยได้บ่
ซุปสูออกมาใหม่บ่ได้หนาสุภาท่านได้เก่าขึ้นหมดตัว
อีกบ่โดนอีกบ่โดนซุ้มหนาเก่าๆอีกบ่โดน
โอ้ย
เป็นหยัง
ตาย
มาเบิดก็ได้
เป็น
มาเหมือนพนะ
หยังสิบ่เก่า
บ่มาเหมิดมาเหมิด
มาเหมือนสูมาเหมือนลอยลอยเลยแล้วหลานลอย
เป็นหยังสิบ่เก่าออกมาแต่เพลงโชว์แหละ
ร้อยวัน
ลูกลูกลูกโอ้ย
เงินมันอยากได้เงิน
โอ้ย
อ้าวแต่เงินลูกเต้าเด้าหน้ากับบ่เบิง
โอ้ยจะเป็นเก่าน้ำหาน้ำคำคักเนาะ
ว่าเอาหอดลูกหอดเต่า
โอ้ย ผู้ใดให้มื้อนี้ก็ให้ร่ำให้รวยเด้อเดี๋ยวงวดหน้านี่สิบอก3โตตรงๆผู้ใดยังบ่ทันได้ให้ก็นั่งหนิกเจ้าของอยู่นั่นละ
คือสิคือ
เศร้าแน่เศร้าแน่
ยังอีก
ที่มาบอกเพื่อนหยังกับมาบอกถือมันก็มาเสือเอาเอง
เอา ถ้ามันถือขอยกติจ้างมาล่ำไปเบิ่งดอกไป
บัดบอกแล้วก็บ่ซื้อลงในสตอรี่หั่น
เออ
ให้ถามแน่เถอะ
บัดยามนั้นก็ทักมาถาม
บุญบังไฟเมื่อนี้ในสองเมื่อนี้เนี่ยเหมารถมาแต่ยโสธรมุเจ้ามากคือบอกเอาลิงมานำเออบุญบังไฟเดี๋ยวมื่อนี้
เอาบุญบั้งไฟทีเดียว เอาคนนึกว่าเป็นงานบวชเขาจะมาที่มาสู่ขวัญได้หรอดิ
โอ้ยบวชอยู่ตั้งแต่ว่าเราอยากเบิ่งบุญบังไฟน้ำว่าสั่น
บ่แน่นสู่ขวัญนาคเด้
ไม่อยากอะ
นาควิวแหม
หนักวิว
มีกันกับอีนี่แล้วก็เลยสิมาขอค่าดองเพิ่น
โอ้ยมันแมนจริงๆแล้วเนี่ย มุเจ้าจำผิดวิวหมดเลยเนี่ย
วิวนี่ล่ะที่เล่นต๊อกแตกกันไหมแตก
ติ๊กตอก
ติ๊กต๊อกดังๆกันไหม
ตลกดีให้เนาะ อย่างประกาศยัง
ประกาศให้เพิ่นก็
เอาจะเข้าหนึ่งเอา
อ่ะขอประกาศให้พี่หนึ่งนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
หมายเลขรถทะเบียน
อย่าว่าจังซี
มาเบาเถอะเนี่ยมันบ่ได้เด้อเดี๋ยวนู้นเนี่ย
ว่าบ่ได้ที
เบาธรรมดาก็ได้เออ
ธรรมดาธรรมดา ตำรวจจับติ
หมายเลขทะเบียนขอไข่งองู3162นครราชสีมาขยับรถให้แน่ อยู่ในวัดรถเขาสีออก
โอ้ภาษาอีสานอีหลีแล้วจู
เขาเขียนไม่ดี ขยับรถเด้อนะครับเพิ่นสีออก
อันมากแล้วอยากเบิ่งลิงอันเงียบๆทั้งใหม่น่ะเดากันเงียบๆแล้วว่ามีบ่ว่าซั่น้
โอ บุญบังไฟเมืองยโสธรบังไฟโกวัฒนธรรมของคนอีสาน
แมน แมน
ยาย เท่าปนี้เราบอกเจ้าคือบ่ตายอยู่บ้านมาหาสิแตกนะ
อ้าว คันว่ามุดตูเถ่ากูก็เอาตามาน้ำกูได้ล่ะ
เอาตี
มึงไม่ไงแต่อยาก
บ่มีปัญหามีวัฒนธรรมบอกพ่อข่อยสามคนนี่ได้เลยเรื่องวัฒนธรรมข่อย number one อยู่แล้ว
โอ้บอกนี่เป็นครอบครัววัฒนธรรม
ครอบครัวอันนี้เมียข่อยอันนี้ลูกข่อย
เอาเดี๋ยวค่าใจย่ายเจ้าค่าใจมันบ่
ละ แม่ขอถามเนี่ย
ถามหยังแม่
อย่างแม่
อีสุดดำนี่ลูกสุดตี
ลูกครับ
สุดเสื้อกันท่าไหนมันคือเป็นรอย
เบ้าตะเบ้ามือนั่นพ่อข่อยกำลังสีกัน มือนั่นพ่อข่อยกำลังกัน
เออ
แล้วอีห้าเนี่ยบ่รู้จะข้องไปจอบเบิ่งบ่ข่อยกัน
เออเออ
พอแต่ข่อยเหลียวเห็นเท่านั้นละตีนทักดังตุ๊บลงหัวบันไดขาเลยลอยเลย
เออ โอ้ ยมันไปจอบบังพอกับเมียมัน
กูบอกหลายเที่ยแล้ว
เป็นหยัง
คันสิไปแจมน้ำพอน้ำแม่น่ะมึงต้องเบาคำนี้
บอกว่าจังไหน
พอแจมด้วยได้ไหมครับ
โอ้
เอาขอเบิ้งเนี่ยเอามายี่ใส่เอาถามเบิ้ง
นี่ กันจะให้เบิ่งอะใส่ชุดผ้าบ่ได้ดอก
เอาเห็นได้ไหมเนี่ย
เอ้าก็ต้องเปลี่ยนชุดให้สมกับบุญบังไฟต้องมีเสียสีเสียสีสันตุกนั้นมันก็สิคือบ่เนาะ
ป้าดมีหอดเสียมาเปลี่ยนอีกอ่ะ
โอ้บ่ธรรมดา
โอ้
แหม
ย
ว่าแม่นทีมงานกระจุงกระจอกได้จ้าง 200มาเล่น
ป้า
2,000 หมด
ว่ามันธรรมดาได้แม่ทางในเนี่ยเปียกเบิดแล้ว
เออต้องใส่
ป้าใส่เสียเขาเรามาคือทลา
คือหยัง
สมบูรณ์ปากไฟ
โอ้ย
แม่นี่ว่าเปียกแต่เสือเปียกหอดหำเดี๋ยวนี้
เอา ยึดใส่เดี๋ยวเนี่ยอยากเห็นลิงเลยเดี๋ยวเนี่ยถามเบิ้งลิงเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย
ยืนอยู่ขโมหมานี่เด้ขโมคนนี่แหม
เอาหมอคน
เอาคนอยู่ดีเห็นรถอ่ะ เอามาสิเป็นแนวอยู่ตี
หุ่นธรรมดาบ่สะใจบ่สู่เห็นของแท้
อีนี่คน
เออ
โอ้เอาใส่เอาคนกับคนเอาลอง
อันนี้จะเป็นลิงตัวแม่เขาจะเป็นลิงตัวผู้
อีนี่ได้ปะเนี่ย
เออก็คอยก็ต้องไปลิงโตแม่น่ะล่ะสิมาเป็นโตผู้จังได
อีนั่นเป็นผู้ซัก
พ่อจะได้เห็นพ่ออันแม่ปีอัน
พี่น้องฟังรู้เรื่องบ่
นั่งลงนั่งลงหลังไว้นั่งลงค่อยนั่งค่อยนั่ง
ลานั่งลง
มึงก็บอกจัง
นั่งลง
โอ้ย แหม มึงเปลี่ยนเพื่อนว่ามันห้างเหมือนละที
ว่าแม่นฐานอีสานนั่นมาบ่
มึงอย่าเฮ็ดแป้นหักเด้อเฮ็ดแป้นหักแพงก็ค่าโตมึงอีกดิ
บ่แม่นบ่หักดอกแม่อยู่ทางใต้น่ะมันสิแตก
ใครหามสิแตกได้ลูก
เอา ลงลง
เห็นได้ไหนเห็นไหนเบิ้งกันน่ะ
เอามันก็ต้องมีคนดึงเนาะลิงตัวแม่มันก็ของก้นจื้อ
เท้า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 
เออ
ง่ายบอกเถอะบ่ต้องบ่เห็นชัด
กูเจ้าสิย้ายไปใส่ย้ายหน่อยเนี่ย
แม่ที่มาเบิ่งบันเดาทั้งพี่
โอ้ยเนาะ
เออมึงเป็นผู้ซักล่ะเป็นผู้
เอาอีละ พ่อกับแม่พร้อมแล้วลาซักนะบัดนี้นะ
ให้หนูสักกันเนาะ
เออ
ซักเฉียวซัก
ไป
มันคนละซักกันนะเนี่ยมึงเข้าใจแน่เด็เนี่ยโอ้ย
บ่เป็นซักว่าวซักอย่าซักว่าวโอ้ยหนอมาสูดเถอะหนอเอา
เออ เฮ็ดบางแรงนี่ก็อยากเฮ็ดอีกเนาะเขียวก็ได้
พร้อมไปแม่พร้อมไป
พร้อมแล้วลูกพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
จะถือฟรีนะแม่
เอาเด้อลูกเด้อจังหวะดีๆเด้อลูก
ว่าซักลูก
ไป 3 4
หนึ่ง สอง สาม สี่ เออได้
แม่ว่าขันซักใส่ดนตรีก็คือสีมวนอยู่ได้แม่ว่า
อู้ลืมคิดพ่อดนตรีแต่งแหล่งแต่งแหล่ง
เออ
แล้วดนตรีบังไฟ
มีอยู่มีอยู่แม่
เอาเสร็จแล้วหมอแม่
จ้า
โอเค เอากลมลง โอ้
พร้อมแล้วแม่เอ้ยไปให้เห็นทาง
ย บอกตาบอกตากลมกับกลมมาเป็นตาข่อยมีอารมณ์ให้
กลมเนี้ยใดสนะ
ถอยนี่วิธีการกลมให้คนมีอารมณ์มันจะกลมกองก้นจุดปูดแล้วก็เหลียวหนาเบาๆ
คือโกงเป็นว่า
ลา
เออ
มันคือกองคือจะกระเทยถ้าขอนแก่นกองแท้
มึงไปกองให้ไผมา
มันเป็นการสาธิต
เออ
นี่ละเท้าเขาเรียกว่าท่ากองหวกหลัง
สุด
แต่พ่อมึงเฮ็ดคือแล้วน้องมึงได้กองดู
เอาลองเบิ้ง
คนละคนคนละคน
หนึ่งสองสามเออได้แล้วได้แล้ว
อ่ะอาจารย์มิวสิก
พร้อมนะ
เร็ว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  บุญบังไฟแต่คือหนังญี่ปุ่นเนี่ย
ท่มสีแล้ว
ลา แม่เห็นตัวเห็ดว่าหันแม่
เป็นหยังแม่
เปลี่ยนคนได้บ่
ก็อยากเป็นลิงเตี๋ย
เออกูอยากเป็นลิงตัวแม่
จะมาขบวนเขาว่าถ่านแล้วได้ปีหน้าจะเป็น ปีหน้าจะเป็นปีหน้าจะเป็น
3,000กับพ่อจ้างอยู่ดอกจังซี่น่ะ
ขบวนพร้อมได้เลยหยิบภาพไปเบิ่งว่า นั่งป้ายออกมาขบวนแห่คนควันคนล่ำมาจากเมืองยโสพอได้แม่
อีหลี
นี่
ตั้งบอกตัวนั่งไปนั่งอีหลี
นั่งป้ายข่อยมิสแกนแวงน้อยประกวดประเภทหญิงอายุวัยไม่ต่ำกว่า18 ปีมิสแกนยิ้มสมฤดี
โอ้ย อย่าว่าอายุบ่เกิน18 ปีเถอะ มันเป็นแต่เขาพร้อมตั้งวัดทั้งหลังนี่ตี
นี่ละนี่ละนี่ละเท้าเขาเสียอัญเชิญอยู่
อันเชิญไปหยัง
อัญเชิญไปบริษัทฐานอยู่หลักเมือง
ส่วนป้าย
เอาบุญเอาบุญบั้งไฟเวียงยโสธรเออเห็นดีตลาดละ
ป้ายไฟซ้ายนี่คือเปลวละคังคอยทอง
ท้องซื้อ
เอียงเกาะทอง
อุ้ยเบากับเป็น
แม่ที่เด็ดที่เด็ด
อันไหนนี่
นั่งไหนั่งไห
มึงมาแต่งตัวคือกูมากนะมึง
มึงเปลี่ยนสุดเสมอนะอีโม่แต่มึงสิเฮ็ดน้อยอีผี
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเอาเงินก่อน
ไป เอาเงินกับบอกคนเนาะ
กูมาตัวนี้มันบอกเลข
ถ้าเสียได้แต่ผู้ใดยังอันผู้อื่นนั่นนะ
หวัดดีพี่น้องแน่มีมารยาทในมึงน่ะนะ
โอ้
ให้
เอาพร้อมไปยาย
ว่าไปจ้า
เอาโหนนโห
โหมันมา
สามโหน้ำขบวนลา
โอเค
อามา
โห
พี่น้องเฮ อีกรอบนึง
เอาเจ้าแลนให้หยังเดี๋ยวนี้
รอบนี้รอบนึง เดี๋ยว นนรอบสุดท้ายคาไม่นั่นมาไก่ให้ไม่นั่นโฮน้ำแน่
โอ้ยโอ้ยเมียเมียเมีย
ให้เท่าไปหัวเท่า
เจ้าโฮนะยาย
ไปเมีย
เพิ่นมาบูถมว่าแก้โฮมันขัง
ไอ้แม่โฮพร้อม
เออ
โฮบัดเดี๋ยวฝนตกเลยบุญ
แต่ว่าต้องเปลี่ยนไม้น้ำเขาเป็นโฮไม้พอไส้
ฮะ
เปลี่ยนเสียงไม้ไหมน้ำอาจารย์โคกแล้วตั้งไม้ไว้
อาจารย์
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
โอ้นี่ไม่เปลี่ยน โอ้เป็นตลอดบ้าละล่ะ
เออมันโฮได้ป่ะล่ะแม่
ถ้าเดี๋ยวโฮด้วยนี่
เปลี่ยนศาสนาเอาเปลี่ยนขึ้นซะเอา
เปลี่ยนไม่ขึ้นนะ
โอ้ยเนาะ
เออไม่หนีเนี่ยใคร
แม่นอีหลี
เอารอบสุดท้ายแม่เจ้ายายเอาเลยยายเอา
โอ้ ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ยเขา
อ้าวอสมอแว่งหน่อยอยู่ใส่มาปัวคนนี้ ขบวนออกเลยล่ะ
มา
ไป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 แม่
มาเด้อพี่น้อง มาเอาบุญบั้งไฟนำกันค่ะ ประเพณีอีสานบ้านเฮา
โอฮะโอฮะโอฮะโอ
โอฮะโอฮะโอฮะโอ
นะโมละพุทโธเป็นเขา
องค์นะโมละพุทโธเป็น
ขอไหว้เจ้าคณะกรรมการ
ขอไหว้เจ้าคณะกรรมการ
ผู้สืบสานจัดงานมือนี้
ผู้สืบสานจัดงานมือนี้
เป็นมือที่วันลอยกระทง
บุญบั้งไฟบุญบั้งไฟ
เป็นมือที่วันบุญบั้งไฟ
เป็นมือที่วันบุญบั้งไฟ
โอฮะโอฮะโอฮะโอ
โอฮะโอฮะโอฮะโอ
มาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
57 ปีระเบียบวา